คุณใช่ไหมคะที่คิดว่าต้องทำงานหนักขึ้นถึงจะรวย คุณใช่ไหมที่คิดว่าคนอายุน้อยมีโอกาสรวยง่ายกว่า และคุณใช่ไหมที่คิดว่าถ้าอยากรวยต้องทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานเพื่อหาเงิน ถ้ามันใช่คุณก็คงเป็นเศรษฐีไปนานแล้วถูกไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะเรายังอยู่กันในซีรีส์ของหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะคะ episode นี้ค่ะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะที่เก๋รู้สึกว่าอ่านสนุกค่ะแล้วก็มีวิธีคิดที่ตัวเก๋เองนะคะรู้สึกว้าวค่ะเพราะว่ามันขัดกับสิ่งที่เราคิดมาตลอดนะคะซึ่งชื่อหนังสือเนี่ยก็ค่อนข้างประหลาดนะคะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่ารู้แล้วเหยียบไว้มหาเศรษฐีคนต่อไปคือคุณเก๋เห็นชื่อแล้วก็แบบกี่อย่างวะก็เลยต้องลองซื้อมาอ่านดูนะคะเล่มนี้ผู้เขียนนะคะเป็นนักเขียนชาวเกาหลีใต้ค่ะชื่อปาร์คจงกีนะคะแล้วก็แปลโดยคุณตรองสิริทองคำใสค่ะที่เก๋บอกว่าอ่านสนุกเนี่ยเพราะว่าเขาเขียนเป็นแนวเรื่องเล่าของตัวเองนะคะที่เขาสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จากการที่ได้พบกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวตนนะคะในเล่มเนี่ยเขาก็เลยเรียกเศรษฐีคนนั้นว่าเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะคะจะมีหนังสือแนวแบบนี้ออกมาหลายเล่มเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องเล่าของผู้เขียนที่เปลี่ยนชีวิตได้เพราะเศรษฐีนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นหรือว่าความลับของความมั่งมีนะคะ Having ก็จะเขียนแนวนี้เหมือนกันเรื่องเล่าเนี่ยเอาจริงๆเก๋ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงไหมนะคะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนข้ามไปก่อนค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอ่านแล้วมันให้ข้อคิดที่ดีมันสามารถเปลี่ยน mindset เราทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆคิดใหม่ทำใหม่ได้หรือว่าเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เก๋ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับเล่มนี้เนี่ยก็อ่านง่ายนะคะเนื้อหาเนี่ยมีสิบสองตอนซึ่งคงจะไม่ได้เล่าทั้งหมดนะคะจะเลือกมาค่ะเพียงแค่สามข้อคิดนะคะสามเรื่องค่ะที่มันทำให้ตัวเก๋เองเนี่ยรู้สึกแบบอ๋ออ๋อคนส่วนใหญ่ที่ไม่รวยเนี่ยเพราะแบบนี้นี่เองนะคะเพราะว่าเราละเลยค่ะหรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจแต่คนที่เขาเป็นเศรษฐีเนี่ยเขารู้และเขาก็เข้าใจสามเรื่องนี้ ในเรื่องเล่านะคะก็คือตอนที่ผู้เขียนไปเจอกับเศรษฐีคนนี้ครั้งแรกเนี่ยผู้เขียนเขาก็อยากรวยใช่ไหมก็เลยอยากจะไปขอเทคนิคขอเคล็ดลับจากเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนคนนี้ค่ะเศรษฐีคนนี้ก็ถามเขาว่าคุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คนคนนึงร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ผู้เขียนเนี่ยก็ตอบว่าความพยายามทำทุกเรื่องให้เต็มกำลังแล้วก็ไม่หยุดจนกว่าจะประสบความสำเร็จซึ่งเก๋ก็คิดว่าในความคิดเราอ่ะมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยกลับบอกว่าไม่ได้เรื่องถ้าเกิดอยากเป็นเศรษฐีแล้วต้องทำแบบนั้นพวกกรรมกรแบกหามคนที่ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ต้องรวยกันหมดแล้วสิก็อึ้งไปหนึ่งดอกนะคะ จากนั้นค่ะผู้เขียนเนี่ยก็ถูกไล่ให้ไปออกกำลังกายนะคะคุณปาร์คจงกีเนี่ยเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนบอกว่าให้เธอไปดูแลสุขภาพเพราะว่ามองปรากเดียวเนี่ยก็รู้แล้วว่าเธอเนี่ยร่างกายอ่อนแอรูปร่างก็อ้วนลงพุงนะคะขนาดตัวเองยังไม่ดูแลจะไปพยายามทำอะไรให้สำเร็จได้นะคะนี่คือบทเรียนแรกที่เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยสอนกับคุณปาร์คจงกีผู้เขียนนะคะก็คือพลังกายสำคัญที่สุดในการเป็นเศรษฐีค่ะคนเราจะหาเงินได้มากเท่าที่พลังกายของตัวเองมี สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะประสบความสำเร็จก็คือพลังกายค่ะเพราะว่ากว่าคนเราจะสร้างฐานะจะร่ำรวยเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็มีเรื่องให้ขบคิดมากมายเราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะรับมือไหวค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่อยากรวยเนี่ยกลับอ่านหนังสือสั่งสมความรู้ใช้ความพยายามมากมายนะคะซึ่งก็คงเป็นเหมือนเราทุกคนนี่แหละแต่พอทำไปถึงจุดหนึ่งค่ะพอร่างกายมันรับไม่ไหวเนี่ยมันก็จะอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยหน่ายกับทุกสิ่งไม่อยากพยายามทำอะไรมันละอย่างนี้นะคะซึ่งเก๋เอามาคิดดูเนี่ยมันก็จริงนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีความมุ่งมั่นมากนะคะใจเนี่ยมาแต่ว่าพอมันต้องพยายามต่อเนื่องค่ะต้องทำติดต่อกันยาวนานถ้าเกิดว่าร่างกายเราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ไหวเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้ท้อใจง่ายด้วยนะคะร่างกายกับจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยจึงต้องมาคู่กันแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จค่ะบทเรียนต่อไปที่กีรู้สึกชอบแล้วก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะก็คือทำงานหนักไม่ได้ทำให้รวยซึ่งข้อนี้เนี่ยคิดว่าหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วนะคะว่าไม่ต้องทำงานหนักแต่ให้ทำงานอย่างฉลาดเราถึงจะมีโอกาสร่ำรวยนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในความคิดเก๋เนี่ยก็คือแล้วไอ้การทำอย่างฉลาดเนี่ยมันยังไงนะคะแต่ว่าเล่มนี้เก๋รู้สึกว่าเขาเขียนค่อนข้างชัดเจนว่าคืออะไรนะคะ ในเรื่องเนี่ยก็คือผ่านไปสามปีค่ะหลังจากที่เจอกันครั้งแรกผู้เขียนคุณปาร์คจงกีกับเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็ได้เจอกันครั้งที่สองนะคะซึ่งเจอกันครั้งนี้เนี่ยเศรษฐีก็เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้กับผู้เขียนฟังค่ะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดนะคะก็เคยเป็นคนจนมาก่อนค่ะแล้วก็ทำงานอย่างหนักนะคะเพราะว่าอยากให้ครอบครัวสบายพอเริ่มเก็บเงินได้เนี่ยก็เอาไปลงทุนเปิดบริษัทค่ะแล้วก็เจ๊งบ้างโดนโกงบ้างอะไรบ้างนะคะจนกระทั่งเป็นหนี้แล้วก็เคยคิดฆ่าตัวตายด้วยแต่ว่าโชคดีที่เขาทำไม่สำเร็จค่ะรายละเอียดเก๋จะไม่สปอยนะคะอยากรู้เนี่ยไปลองหาหนังสืออ่านเอาเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็หยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็วาดรูปสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะคะเป็นรูปที่อยู่หน้าปกคลิปนะคะทุกคนจะได้เห็นภาพค่ะความหมายของภาพนี้นะคะก็คือโลกนี้เนี่ยคือสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยมก็คือมีคนสามชั้นในสังคมนะคะก็คือล่างกลางแล้วก็บนนะคะซึ่งข้างล่างเนี่ยจะมีจำนวนคนเยอะแต่ว่ามีจำนวนทรัพยากรน้อยนะคะจำนวนทรัพยากรเนี่ยก็หมายถึงพื้นที่ว่างข้างๆที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะส่วนคนชั้นบนถ้าเกิดว่าเราดูชั้นบนสุดนะคะมีจำนวนคนน้อยแต่ว่ามีพื้นที่หรือว่ามีทรัพยากรเนี่ยเหลืออยู่จำนวนมากนะคะทำให้คนข้างล่างเนี่ยต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้แต่ว่าคนข้างบนกลับเหลือกินเหลือใช้ มันอาจจะดูโหดร้ายนิดนึงนะคะแต่ว่าทุกคนลองมองดูว่ามันคือความเป็นจริงของโลกทุนนิยมหรือเปล่านะคะซึ่งเก๋ก็มองว่าเออมันก็จริงเพราะว่าคนข้างล่างเนี่ยมีเยอะแต่ว่าต้องแย่งกันจริงๆนะคะแล้วก็คนข้างบนเนี่ยมีนิดเดียวนะคะเขาบอกว่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นนะคะที่ครอบครองทรัพยากรส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะคะแล้วมันก็เป็นความจำเป็นด้วยที่สังคมจะต้องรักษาโครงสร้างให้เป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดมีคนรวยมากกว่าคนจนนะคะเงินก็จะไม่มีค่าหรือที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็เลยสอนนะคะว่าถ้าเธออยากเป็นเศรษฐีไม่ใช่คิดแต่ว่าจะทำยังไงถึงหาเงินได้เพิ่มแต่เธอต้องคิดว่าจะทำยังไงให้ปีนขึ้นไปชั้นบนให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอยังอยู่ข้างล่างทำงานแทบตายเนี่ยแต่ผลตอบแทนจะน้อยนิดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นบนเนี่ยเธอจะมีโอกาสกับเงินทองมากมายที่จะตามมา แล้วก็บอกวิธีด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเราอยู่ชั้นล่างแล้วอยากจะปีนขึ้นไปชั้นบนเนี่ยไม่ใช่การพยายามทำงานให้หนักหรือว่าทำงานให้มากขึ้นค่ะแต่ต้องทำให้ผู้คนยอมรับแล้วก็เต็มใจที่จะจ่ายเงินให้กับเรามีการยกตัวอย่างที่เก๋รู้สึกว่าชัดเจนดีนะคะก็คือถ้าสมมติคุณเป็นเซลล์ขายรถแทนที่คุณจะพยายามขายรถทีละคันขายให้ได้มากๆจงทำตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ค่ะที่ผู้คนต่างยอมรับแล้วก็เดินเข้ามามาขอความเห็นขอความแนะนำในการซื้อรถจากคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณมีโอกาสได้เงินมากกว่าการขายรถซะอีกซึ่งตัวของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเองนะคะเขาก็ร่ำรวยมาจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนค่ะก็คือการบริหารพอร์ตให้เศรษฐีคนอื่นๆนะคะคือตอนแรกเนี่ยเขาก็เล่าว่าเขาก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามนั่นแหละในการศึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้นนะคะแต่ว่าแทนที่เขาจะลงทุนของตัวเองแค่คนเดียวเขาก็ทำตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญจนคนอื่นเนี่ยอยากเข้ามาหาค่ะอยากให้เขาช่วยบริหารพอร์ตให้ทำให้ตอนนั้นน่ะเขามั่นใจเลยว่าเขาสามารถปีนจากชั้นล่างขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จแล้วสิ่งที่เกียรติตกผลึกได้ในเรื่องนี้นะคะก็คือยิ่งเราส่งคุณค่าต่อผู้คนได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสทำเงินก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นคือแทนที่เราจะทำเล็กๆแค่ของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งคุณค่านั้นให้ผู้คนได้กว้างขึ้นเงินก็จะมากขึ้นด้วยนะคะเกียรติก็คิดถึงคำคำหนึ่งนะคะได้ยินบ่อยมากนะคะว่าโอกาสมักจะมากับผู้คนก็เลยแบบเพิ่งเชื่อมโยงแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะดังนั้นจงอย่าแค่ทำงานค่ะแต่จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานนั้นแล้วก็ทำให้ผู้คนยอมจ่ายเงินให้คุณนี่คือโอกาสของความร่ำรวยค่ะและข้อคิดสุดท้ายที่เอามาฝากนะคะซึ่งเก๋ชอบมากๆเป็นการส่วนตัวเลยก็คือตอนที่เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนบอกกับปาร์คจงกีว่าโอกาสทองจะมาตอนอายุ สี่สิบ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะแต่ก็คิดว่ามีหลายคนที่น่าจะเป็นเหมือนกันค่ะที่คิดว่าอายุมากแล้ว สี่สิบ แล้วคืออายุมากเกินไปนะคะแต่ว่าพอมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ สี่สิบอ่ะมันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะคะมันคือช่วงโอกาสที่จะเข้ามามากที่สุดเก๋ก็เลยรู้สึกว้าวนะคะแล้วก็ลองเอามาคิดลองเอามาไตร่ตรองดูนะคะก็พบว่าเป็นความจริงค่ะ เป็นความจริงที่โอกาสต่างๆเนี่ยจะเข้ามาหลังจากที่เราอายุ สี่สิบ ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เก๋อยากจะบอกกับวัยรุ่นกับวัยเริ่มทำงานกับลูกกับหลานนะคะ ก็คือในช่วงชีวิตก่อน สี่สิบอะค่ะ มันคือช่วงของการเตรียมความพร้อม มันคือช่วงของการสะสมความรู้ สะสมทักษะ สะสมความเชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าก่อนวัย สี่สิบ คุณสำมะเลเทเมา คุณไม่ทำอะไรไม่ศึกษาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย คุณจะต้องมานั่งเสียดายค่ะ ตอนที่โอกาสมันเข้ามาแล้วก็คุณคว้ามันเอาไว้ไม่ได้เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็เล่านะคะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาทำธุรกิจตั้งแต่ช่วงอายุ สามสิบ ค่ะ แล้วก็ล้มเหลวนะคะ อย่างที่บอกว่าทั้งถูกโกงทั้งถูกหลอกใช้นะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าเพราะเขาไม่มีความสามารถนะคะ แต่เป็นเพราะเขาอายุยังน้อยค่ะ คนก็เลยมองว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนนะคะ ซึ่งในอีกมุมนึงเนี่ยเก๋ก็มองว่ามันก็คือการสะสมประสบการณ์นะคะ แล้วก็ทำให้เขาสามารถหาเงินได้มากมายในช่วงอายุหลังจาก สี่สิบ ค่ะ ในเรื่องตอนที่คุยกันนะคะ คุณปาร์คจงกีผู้เขียนเนี่ยเขาก็แย้งนะคะว่าจริงๆสมัยนี้มีคนอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จมากมายเลยนะ อายุ สี่สิบ ต้นๆก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มี ซึ่งเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนก็บอกว่าก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าอยากให้ดูยาวๆค่ะ เพราะว่าคนที่อายุยังน้อยเนี่ยการตัดสินใจจะไม่นิ่งเท่าคนอายุ สี่สิบ นะคะทำให้เขามีโอกาสที่จะผิดพลาดแต่ก็นั่นแหละมันคือประสบการณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเขาผ่านช่วงเวลาของความล้มเหลวมาได้นะคะ คือล้มแล้วลุกได้เนี่ย พอถึงอายุ สี่สิบ เขาจะร่ำรวยมีโอกาสร่ำรวยกว่านั้นได้อีกมากเลยทีเดียว นี่คือความหมายของคำว่าโอกาสทองจะเข้ามาตอนช่วงอายุ สี่สิบ นะคะ ซึ่งพอมาเชื่อมโยงกับตัวเองค่ะ เก๋ก็รู้สึกว่าตัวเก๋เองเนี่ยอาจจะล้มเหลวมาน้อยไปหน่อยนะคะ สิ่งที่อยากจะสอนลูกสอนหลานเลยก็คือให้ออกไปลงมือทำค่ะ ออกไปล้มเหลวเยอะๆนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งพลังกายพลังใจนะคะ เอาไว้รอโอกาสหลังอายุ สี่สิบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นโลกกว้างขึ้นนะคะ มองเห็นโอกาสมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจได้นิ่งขึ้นได้ดีขึ้นค่ะสุดท้ายนะคะ เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็สรุปสิ่งที่เขาสอนมาทั้งหมดนะคะ ว่าจริงๆการอยากเป็นเศรษฐีเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรค่ะ แค่เตรียมตัวให้พร้อมเมื่อเห็นโอกาสก็คว้าให้ได้เป็นพอนะคะ การเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยก็หมายถึงว่าเราต้องมีเงื่อนไขตรงตามที่ผู้คนต้องการค่ะ เริ่มแรกอาจจะต้องสร้างสมฝีมือนะคะ ทำให้คนอื่นเชื่อถือเราควบคู่ไปกับพลังกายที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็สามารถรับงานใหญ่ๆไหว ยิ่งถ้าเกิดว่ามีพลังมนุษยสัมพันธ์ พลังจากเงินทั้งของเราและของคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็สามารถทำสำเร็จได้หมด ในตอนจบของหนังสือนะคะ ผู้เขียนก็คือคุณปาร์คจงกีเนี่ยก็ได้เป็นมือขวาของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนคนนี้ค่ะ ในขณะที่มีผู้ชายอีกสองคนนะคะ ที่เศรษฐีคนนี้เขาสอนเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าการลงมือทำเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ คุณปาร์คจงกีเนี่ยก็เลยมีชีวิตที่ดีกว่าค่ะ ส่วนอีกสองคนเนี่ยชีวิตก็เลยยังไปไม่ถึงไหนแม้ว่าอายุจะเกิน สี่สิบ ไปแล้วนะคะก็คือพอเราไม่สะสมประสบการณ์ไม่ลงมือทำให้มากพอ เมื่อโอกาสเข้ามาก็คว้าเอาไว้ไม่ได้นั่นเอง ที่จริงก็ยังมีตอนอื่นๆที่ก็สนุกแล้วก็น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นตอนที่บอกว่าอย่าบ่นว่ายากจนเดี๋ยวจะยากจนจริงๆนะคะ หรืออย่าฝังใจกับเงินที่สูญเสียไป สู้ลืมๆมัน แล้วก็ไปหาเงินก้อนที่ใหญ่กว่าจะดีกว่านะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเทคนิคมีจิตวิทยาการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ไปหามาอ่านกันได้นะคะ รู้แล้วเหยียบไว้มหาเศรษฐีคนต่อไปคือคุณ สรุป สาม ข้อคิดที่เศรษฐีเข้าใจแต่คนส่วนใหญ่ละเลย ข้อหนึ่งนะคะ พลังกายสำคัญที่สุดในการเป็นเศรษฐีค่ะ คนเราจะหาเงินได้มากเท่าที่พลังกายของตัวเองมี อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ข้อสอง ทำงานหนักไม่ได้ทำให้รวย จงอย่าแค่ทำงาน แต่จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานนั้น และทำให้ผู้คนยอมจ่ายเงินให้คุณ นี่คือโอกาสของความร่ำรวย และข้อสามนะคะ โอกาสทองจะมาตอนอายุ สี่สิบช่วงวัยรุ่นอย่าเพิ่งรีบรวยค่ะ ให้หาโอกาสสะสมประสบการณ์ความล้มเหลวเยอะๆนะคะ เพื่อเตรียมตัวรอรับโอกาสทองที่จะมาหลังอายุ สี่สิบ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียเอาไปปรับใช้สร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะ ใครที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชอบตอนไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือว่าอยากให้เก๋ย่อยเล่มไหนให้ฟังอีกก็ลองคอมเมนต์บอกมานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตาม lumpsum ในทุกช่องทางค่ะ ทั้งเว็บไซต์ของเรานะคะ Facebook ไลน์ YouTube แล้วก็ตอนนี้เรามีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ติดตามที่ปรารถนาความมั่งคั่ง และมั่นคงทางการเงิน และพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ